แบรนด์ VINN PATARARIN นะครับ ทุกคนก็จะเห็นผลงานของเราส่วนใหญ่จะมาจากทางแฟชั่นดีไซน์นะครับ
ถ้าเทคนิคหลักๆที่ทุกคนเห็นแล้วจำได้จะเป็นเทคนิค laser cut ค่ะ หรือว่าการตัดที่เป็นลายคล้ายๆการฉลุแหละ
วินโชคติวัฒน์นะครับ เจ้าของแบรนด์ VINN PATARARIN ครับ
พารินพงศ์สิทธิ์ค่ะเจ้าของแบรนด์ VINN PATARARIN ค่ะ
พวกเราเรียกตัวเองว่าเป็น multidisciplinary design studio นะครับ ก็จะมีทั้ง fashion design นะครับ product design รวมไปถึง space design installation design นะครับ
ก็คือจริงๆแล้ว multidisciplinary มันหมายถึงว่าการข้ามศาสตร์แหละ เพราะฉะนั้นแบรนด์เรามันเลยเป็นการถนัดการข้ามศาสตร์การการ laser cut มันจะเป็นการตัดด้วยแสงเลเซอร์เนอะจริงๆแล้วอ่ะฝั่งแฟชั่นอ่ะเพิ่งเริ่มใช้ไม่นาน แต่ฝั่งที่เขาใช้กันมานานมากแล้วคือคนที่ทำ tech ก็คืออย่างพี่แชมป์เขาใช้มานานมากแล้วก็เลยหยิบเทคนิคเนี้ยขึ้นมาเป็นเทคนิคแรก มันเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างเราสองคน แล้วเราก็ค่อยมาพัฒนาต่อว่าจากเทคนิคเนี้ยเอาไปสู่เทคนิคอะไร ในคอลเลกชันหลังๆ ก็จะเริ่มเห็นการปักการสกรีน การทำลายปริ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้คนเข้าใจและเห็นภาพของเสื้อผ้ามากกว่าการที่มันจะมีแค่เทคนิคเดียวอะไรแบบนี้